โอ้ อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับรายการเส้นทางกีฬานะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์ฝึกกีฬาในร่มการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมา ทำความรู้จักกับสองนักกีฬาเยาวชนนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังเป็นคลื่นลูกใหม่ของวงการกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยนั่นก็คือน้อง คอปเตอร์และน้องพลอยนั่นเองซึ่งทั้งคู่นะครับเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากประเทศออสเตรียนะครับ เดี๋ยวพอเขาซ้อมเสร็จเราจะไปพูดคุยกับเขาและโค้ชของน้องๆทั้งสองคนกันครับ ครับท่านผู้ชมครับแล้ว นักกีฬากับโค้ชคู่แรกนะครับนักกีฬาเทเบิลเทนนิสที่เราจะมาสัมภาษณ์วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งเป็นหนึ่งความหวังนะครับของวงการเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยนะครับ นั่นก็คือน้องพลอยนะครับ เด็กหญิงกุลภัสสร์ วิจิตรวิริยกุลนะครับแล้วก็โค้ชบอลนะครับโค้ชภาคภูมิสงวนศิลป์สวัสดีทั้งคู่ครับอ่า น้องพลอยนี่ก็เคย มาออกรายการเราครั้งหนึ่งแล้วหลายปีแล้วตอนนั้นก็ยังพูดไม่เก่งเท่าไหร่แต่โค้ชบอลก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับก็เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เป็นตัวแทนไปแข่งซีเกมด้วยแต่ว่าออกตัวไว้ก่อนว่าเทปนี้ อาจจะออกอากาศหลังกีฬาซีเกมนะซึ่งยังไม่รู้ว่า ผลการได้เหรียญจะเป็นยังไงมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันในมุมระหว่างนักกีฬากับโค้ชแล้วกันนะครับมาที่น้องพลอยก่อนน้องพลอยนี่เล่น กีฬาปิงปองหรือว่าเทเบิลเทนนิสมาตั้งแต่กี่ขวบแล้ว
หนูเล่นกีฬาปิงปองมาตั้งแต่สี่ขวบแล้วค่ะ
สี่ขวบแล้วเหรอโอ้โห ตั้งแต่อนุบาลอนุบาลหนึ่งเลยเนาะ ตอนนั้นที่เล่นเนี่ยใครเป็นคน ชักชวนให้เล่น
อ๋อ ตอนนั้นหนูเห็นคุณพ่อตีปิงปองค่ะ หนูก็เลยเห็นว่าเออมันน่าสนใจดี มันน่าสนุก หนูก็เลยลองเล่นดูค่ะ
คือพ่อเป็นนักกีฬาปิงปองหรือว่าเขาเขาเล่นขำๆ
เขาเขาเล่นสนุกสนุก
เล่นสนุกสนุกแต่ว่าตอนแรกเราก็ตั้งใจเล่นสนุกสนุก แล้ว ทำไมถึงจริงจังกับการเล่นปิงปองได้
เออ ตอนแรกๆมันก็ซ้อมแค่แบบอาทิตย์หนึ่งสองวันเนี้ยค่ะ แต่ว่าพอไปไปมาๆเริ่มมาซ้อมทุกวันอย่างเงี้ยมันก็มมันก็ดูว่าเออฝีมือมันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆก็เลยซ้อมแบบนี้มาตลอด
อ่าเดี๋ยวต้องบอกท่านผู้ชม ก่อนนะครับว่าเสียงปั้งปั้งปั้งที่ได้ยินเนี่ยไม่มีใครทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับแต่ว่าที่กกทเนี่ย ศูนย์ฝึกกีฬาในร่มเนี่ยก็จะอยู่ติดกับสนามกีฬายิงเป้าบิน ก็จะมีเสียงปั้งปั้งเป็นระยะนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจส่วนเสียงโครมโครมแบบนี้ก็จะมีการก่อสร้างด้วยก็ในอนาคตก็จะมี เรียกได้ว่ามีอาคารมีอะไรที่มีมาตรฐานดีขึ้นนะครับ อ่ะมากันที่น้องพลอยกันต่อเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เข้าใจนี่เข้าใจแล้วนะเล่นมาสักกี่ปีถึงมาเจอโค้ชบอลอ่ามาเจอโค้ชบอลตอนอายุเท่าไหร่
เจอตอน น่าจะเจ็ดขวบ
เจ็ด
เจ็ดขวบอ่ะก็เล่นได้ประมาณสองปีกว่าๆสามปีแล้วมาเจอโค้ชบอล พี่บอลตอนที่เจอน้องครั้งแรก รู้สึกยังไงบ้างแบบมุมมองของเราที่มีกับน้องคนนี้
คือคือช่วงที่น้องมาหาผมเนี่ยน้องจะอายุประมาณเจ็ดขวบ
อ่า
ซึ่งเจ็ดขวบเจ็ดขวบสมัยที่น้องตอนเจ็ดขวบนั้นน่ะอ่าจะถือว่าน้องเป็นเด็กที่ค่อนข้างอยู่ในระดับ แนวหน้าของของรุ่นของเขาแล้ว
อ่าอ่า
แต่ว่าก็คือจริงๆโค้ชเขาเนี่ยโค้ชที่สอนน้องพลอยคนแรกเนี่ยก็คือเป็นลูกศิษย์เก่าของผมนี่เองนี่แหละ
อ๋ออืมอืม
อ่าทีนี้พอพออย่างน้องน้องมาเนี่ยด้วยด้วยความที่น้องเป็นเด็กที่ค่อนข้างมุ่งมั่น
อ่า
และมีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมมาก
อืม
บวกกับแรงสนับสนุนของของพ่อและแม่ค่อนข้างเต็มที่
อืม
กับเรื่องปิงปองมาก
อืมอืม
ทำให้น้องอ่ามีการพัฒนาที่ค่อนข้างรวดเร็ว
อืมอืม ตอนนี้น้องพลอยก็คือติดทีมชาติในชุดเยาวชนแล้วด้วย ตอนที่โค้ชบอลพี่บอลเจอน้องน้องพลอยครั้งแรกเนี่ย คิดไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเด็กคนนี้เราจะต้อง เอ่อเดินไปให้ถึงในจุดที่ติด ทีมชาติให้ได้
มีแววครับเพราะเห็นเห็นแวบแรกก็รู้แล้วว่าเด็กคนนี้คือ
อืม
มีอนาคตแน่ๆเพราะด้วยด้วยอย่างที่บอกก็คือด้วยด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเขา แล้วก็แรงสนับสนุนจากจากพ่อแม่
อืม
คือคือคนนี้ไปได้แน่ๆครับ
คือโค้ชบอลก็มีความเห็นแววว่างั้นเถอะมีความเชื่อมั่นในตัวน้องพลอยแล้วแล้วน้องพลอยเนี่ยตอนที่เริ่มเล่นเนี่ย เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะเป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทย
ไม่เคยคิดเลยค่ะ
อ่า
แต่ว่าพอมันเริ่มได้รางวัลอย่างเงี้ยมันก็มีความคิดบ้างว่าจะติดอย่างเงี้ย
อ่าอ่า เอ้ยเราก็เอ้ยเราคิดว่าเอ้ยเราก็มาถูกทางแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
เออค่ะ
เออ รางวัลแรกแชมป์แรกที่ได้ในชีวิตการเป็นนักกีฬา ได้ในรายการไหนจำได้ไหมครับ
ถ้ารางวัลแรกก็คือรองแชมป์ประเทศไทย
อ่ารองแชมป์เลยแข่งครั้งแรกได้รองแชมป์เลยเหรอหรือว่าแข่งหลายครั้งแล้วอ่า
แข่งไปเรื่อยๆจนติดรางวัล
หลายครั้งแล้วแล้วก็ อ่าจนประสบความสำเร็จได้รองแชมป์ประเทศไทยตอนนั้นคือเขาเรียกว่ากำลังใจเริ่มมาแล้วใช่ไหมครับ ตอนติดทีมชาติครั้งแรกเนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแบบมีความสุขมากเลยค่ะ
<laughs> รู้สึกมากเลยเออ
ดีใจมาก
อืมอืมพี่บอลเป็นไงพี่บอลดุไหมเวลาซ้อมกันเวลาอะไรกัน
<laughs>
<laughs> หัวเราะ
ก็มีบ้างค่ะ
อ่ามีบ้างแล้วก็ในในแบบอย่างของ เอ่อของตัวพี่บอลเองพี่บอลก็เป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยเป็นโค้ชด้วยเนี่ย เรา เอาแบบอย่างอะไรในตัวพี่บอลมาใช้ในการในการเป็นเป็นนักกีฬาก็ดีในการดำเนินชีวิตก็ดี
เอ่อในเรื่องตีตีปิงปองก็น่าจะเป็นแบบพวกเทคนิคต่างๆเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเองให้มันเหมาะ สมกับหนู
อืมอืมอืมเทคนิคต่างๆพี่บอลจุดแข็งจุดเด่นของน้องพลอยอยู่ตรงไหนครับ
อ่า เขาเป็นคนที่ตีถ้าถามว่าในรุ่นเดียวกันเนี่ยเขาจะค่อนข้างมีความคล่องตัวกว่ากว่าเด็กคนอื่น
อ่า
แล้วก็มีความแม่นยำในการเล่นแล้วก็พละกำลังเขาเนี่ยเห็นเขาตัวแค่นี้แต่จริงๆเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างแข็งแรงมาก
อืม อืม อืม
อ่า การออกแรงในการสัมผัสลูกหรือการตีลูกเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีครับ
อืม และในช่วงสองปีที่ผ่านมาที่ทั่วโลกเลยนะล็อกดาวน์จากเนื่องจากปัญหาโควิด เราปรับตัวปรับแผนในการฝึกซ้อมในการแข่งขันยังไงครับ
อย่างของของของน้องเนี่ยจะซ้อมอยู่ที่ที่ยิมของผม
อ่า
ซึ่งยิมผมเป็นยิมส่วนตัวทีนี้ว่าช่วงโควิดเนี่ยที่ไม่มีไม่มีการแข่งขันเนี่ย
ครับ
น้องก็ยังซ้อมอยู่ตลอด
อืม
ช่วงโควิดจริงๆจะถือว่าเป็นช่วงที่ดีช่วงหนึ่งถ้าถ้าถ้ามองในมุมของปิงปองนะครับเพราะน้องจะสามารถซ้อมได้ต่อเนื่องแต่อย่างผิดกับที่อื่นที่บางที่อาจจะไม่ได้เป็นที่ของตัวเอง
อืม
ซึ่งการซ้อมอาจจะต้องหยุดชะงักไป
อืมอืม
ครับ
ในในมุมของเราเนี่ย เด็กในวัยนี้บางทีก็ได้ไป ไปเล่นกับเพื่อนบ้างได้ไปทำกิจกรรมที่เราชอบบ้างเนี้ย แล้วเราเวลาเราเห็นเพื่อนๆเขา ใน เฟซบุ๊ก ก็ดีในชีวิตจริงก็ดีที่เขาไปเล่นไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกเอ๊ะอยากไปทำเหมือนเขาบ้างไหมหรือว่ายังไง
ก็มีนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะไปถึงเป้าหมายอะเราเราก็ต้องซ้อมอะ
อืมนี่ก็คือ เขาเรียกว่าเป็นเป็น เป็นหลักคิดนะเป็นจิตสำนึกในความเป็นนักกีฬา แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้กำลังใจหรือว่าให้คำแนะนำยังไงบ้าง
บางวันก็แนะนำว่าเราต้องเสริมตรงนี้เราต้องทำอย่างนี้ให้มันดีขึ้นกว่านี้อะค่ะ
อืมอืม นักกีฬาที่ที่เราชื่นชอบนักกีฬา อาจจะเป็นพี่บอลก็ได้หรือใครก็ได้คนต่างชาติก็ได้เนี่ยที่เราชอบเขาคือใคร
หลี่ชื่อเหวินค่ะ
หรือชื่อเหมือนคนจีน
ใช่
เราชอบเขาตรงไหนเขาเขาโดดเด่นตรงไหน
เขามีเทคนิคดีอะค่ะแล้วเขาตีตีเร็วตีตีหมุน
อืม อืม
เงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออเขาก็ตีเขาเขาตีเก่งดีก็เลยอยากพัฒนาให้ได้เหมือนเขาบ้าง
อืม อืมอืม ถามพี่บอลบ้าง ในมุมของการสอนเด็กเด็กก็ตั้งแต่อยู่กันมาตั้งแต่เจ็ดขวบนะ มีพัฒนาการบางครั้งเด็กก็อาจจะมีเหนื่อยมีงอแงมีอะไรบ้าง เทคนิคจิตวิทยาในการที่เราเข้าไป ไปดูแลเขาไปกระตุ้นเขาเวลาที่เขาแบบว่าเฮ้ยไม่เอาละ เราใช้เทคนิคยังไงครับ
ถ้าถามถึงข้อตรงนี้ผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าอย่างน้องพลอยเนี่ย แทบจะไม่มีแบบ
อืม
งอแงว่าเหนื่อยหรือไม่อยากตีคือผมว่าชีวิตเขาเนี่ยเจ็ดวันถ้าเขาตีปิงปองได้ทั้งเจ็ดวันเขาตีเจ็ดวันแน่นอน
คือเป็นเป็นมนุษย์ปิงปองจริงๆว่างั้นว่างั้นก็ได้ <laughs> แล้วการที่เราทำงานกับผู้ปกครอง สื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เราเราวางแผนเราปรึกษาอะไรกันบ้าง
ก็จริงๆทางทางผู้ปกครองก็ให้สิทธิ์ทางทางผม เป็นคนจัดการทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่าถ้าถ้าเกิดอย่างช่วงไหนถ้าน้องอ่ามีอะไรที่บกพร่องหรืออาจจะแบบ
อืม
ต้องต้องพ่อแม่อาจจะมองในมุมมองที่แบบพ่อแม่มองว่าต้องแก้ไขตรงนี้ตรงนี้นะอ่าเราก็จะมีการพูดคุยกันแล้วก็นำมาปรับแก้ไขน้องอีกทีครับ
อืม อืมอืม ได้ข่าวล่าสุดมาว่าน้องพลอยนี่ได้ทุน อันนี้เขาเรียกว่าทุนอะไรนะครับ
ของ ไอ ที ที เอฟ
ไอ ที ที เอฟ ก็คือ
ของรายการโฮป
อ่าอ่า เขาเป็นทุนแบบไหนทุนทุนไปแข่งขันทุนการศึกษาหรือว่าทุนยังไง
ทุนไปแข่งขันค่ะ
อืมอืมแล้วเดี๋ยว ประเทศต่อไปสนามถัดไปที่เราจะไปแข่งขันเนี่ยจะไปที่ไหนครับ
เอ่อไปเยอรมันกับโปแลนด์ค่ะ
อืมตอนไปแข่งต่างประเทศครั้งแรกเนี่ยเราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
เวลาไปเจอนักกีฬาต่างชาติที่ เขาไม่พูดภาษาเดียวกับเราหน้าตาก็ไม่เหมือนเราเอ่อ รูปเอ่อสีผิวสีผมไม่เหมือนเราเนี่ย เราเรารู้สึกประหม่าตื่นเต้นกลัวไหม ไม่กลัวพร้อมสู้สู้ได้ใช่ไหมครับ
ไม่
นัด การแข่งขันแชมป์ไหนที่เรารู้สึกว่าประทับใจรู้สึกว่าภูมิใจสะใจที่สุด จำได้ไหมรายการที่ตั้งแต่เราแข่งมาเนี่ย
ก็ถ้าภูมิใจที่สุดก็น่าจะเป็นแชมป์ประเทศไทย
อืมแชมป์ประเทศไทยอันนี้คือว่า ดีใจที่สุดแล้วใช่ไหมครับอ่าโค้ชบอลมีอะไรอยากจะฝากบอกลูกศิษย์คนนี้ไหมในอนาคต
ก็ ก็ขอให้เขามุ่งมั่นพยายามแบบนี้ต่อไปเพราะว่าด้วยด้วยตัวเขาเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างจริงจังกับกับปิงปองมากๆก็
อืม
ถ้าในอนาคตก็อยากฝากเขาว่าก็ให้มุ่งมั่นต่อไปเพราะว่าเป้าหมายเป้าหมายเขาค่อนข้างสูง
อืมอืม
ก็ก็ให้เขาพัฒนาต่อไปครับวันหนึ่งก็น่าจะถึงเป้าหมายได้ครับ
อืมแล้วสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือว่าน้องๆที่ ดูรายการอยู่และอยากจะให้ลูกมาเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิสบ้างเนี่ย มันควรจะต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมยังไงครับ
ก็ฝากถึงผู้ปกครอง ทุกคนนะครับที่อยากให้ ลูกๆหลานๆมามาเล่นกีฬาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นปิงปองเป็นกีฬาไหนก็ได้ก็อย่างน้อยก็คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ไม่ ไม่เสียเวลาไปกับพวกหน้าจอโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ ก็กีฬากีฬาถ้าเราเล่นอย่างจริงจังเนี่ยมันให้ประโยชน์เยอะทั้งทั้งเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องการศึกษาที่สามารถช่วยในเรื่องของค่าค่าใช้จ่ายได้ครับ
อืมอืม
ก็ ยังไงก็ให้ลูกๆหลานๆมาเล่นกีฬากันเยอะๆครับ
อืมก็น้องพลอยเอ่อก็เรียกได้ว่าเราก็เป็น เด็กปิงปองเป็นมนุษย์ปิงปองที่แท้จริงนะโค้ชบอลก็บอก มาจนถึงระดับนี้แล้วได้แชมป์ ประเทศไทย ไปแข่งต่างประเทศแล้วก็ติดเยาวชนทีมชาติแล้วในอนาคตก็ต้องติดทีมชาติต่อไป แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือผลักดันเรา อยากจะขอบคุณใคร
ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่คอยสนับสนุนหนูตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ที ที เอ ที Thailand ไอ ที ที เอฟ แล้วก็ขอบคุณโค้ชแล้วก็ผู้ผู้ปกครองทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
อ่าครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับ ติดตามชมติดตามเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ สาวน้อยคนนี้ด้วยนะครับในการที่จะเป็นอีกหนึ่งความหวังนะครับของวงการเทเบิลเทนนิสหรือว่าวงการปิงปองของไทยนะครับเชื่อได้ว่าเธอจะไม่หยุดพัฒนาแค่นี้นะครับยังจะสามารถที่จะยกระดับฝีมือทักษะ แล้วก็สร้างผลงานให้ดียิ่งขึ้นไปเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วก็ แฟนๆกีฬาชาวไทยวันนี้ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้องพลอยแล้วก็โค้ชบอลนะครับในการฝึกซ้อมในการแข่งขันทุกๆรายการนะครับขอให้ได้แชมป์เยอะๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราพักกันสักครู่ครับแล้วก็ช่วงต่อไป มาพบกับอีกหนึ่งคู่หูนะครับเป็นลูกศิษย์เป็นโค้ชที่เรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของวงการกีฬาเทเบิลเทนนิสไทยครับพักกันสักครู่ครับ